อริยมรรคมีองค์แปดคือ กัลยาณวัตรที่ตถาคตทรงฝากไว้ อานนท์ก็กัลยาณวัตรอันเราตั้งไว้ในกาลนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อรู้พร้อม เพื่อนิพพาน
ยังอีกข้อหนึ่ง
อานนท์ กัลยาณวัตรนี้เป็นอย่างไรเล่า
สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้
นี้คือ
อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส
อริยมรรคมีองค์แปด กล่าวคือ
อาศัยความเชื่อตั้งมั่นแล้ว
สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้น เราขอกล่าวกับเธอ โดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย